วันนี้ศัพท์ฟิสิกส์ที่จะมานำเสนอกันก็คือคำว่ากฎของนิวตันนะครับอ่ากฎของนิวตันคงรู้จักนิวตันดีแล้วนะฮะเจ้าพ่อกลศาสตร์เจ้าพ่อกลศาสตร์นะฮะบุรุษผู้ไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็แอปเปิลหล่นใส่หัวครับแต่ไม่เพียงแต่ ไม่รู้สึกโกรธหรือโมโหกลับคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงตกลงมานะฮะ คิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงตกลงมาประกอบจากอะไรตกแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วมันส่งผลยังไงขึ้นนะฮะจนกระทั่งนิวตันเอามาคิดเป็นกฎของนิวตันทั้งหมดสามข้อ นะฮะที่ใช้จนมาถึงปัจจุบันนี้และเรียกได้ว่าเป็นกฎที่เป็นสัจธรรมเลยนะฮะอาจจะมีในบางขอบเขตละกันเช่นในระดับอะตอมที่กฎของนิวตันอาจจะยังไม่ตรงนะครับอ่ะมาดูกฎของนิวตันกันนะฮะกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะฮะมีทั้งหมดสามข้อนะฮะกฎของนิวตันจะมีทั้งหมดอยู่สามข้อนะฮะข้อที่หนึ่งครับเขาเรียกมันว่ากฎแห่งความเฉื่อยนะครับแล้วกฎนี้ว่าอย่างไรเรามาพูดกันตามภาษาฟิสิกส์ละกันนะครับไม่ต้องเอาภาษาบรรยายเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าครับถ้าซิกมา F ครับอ่า ซิกมา F ก็คือแรงลัพธ์ มีแรงมากระทำเต็มเลยในโลกนี้แม่งมีแรงทั้งแรงตึงเชือกแรงเสียดทานแรงนู่นนี่แต่ถ้าซิกมา F หรือแรงสุทธิรวมแล้วเบ็ดเสร็จนะครับถ้าซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วนะฮะอ่าระบบใดก็ตามแต่มีแรงกระทำแต่แรงเหล่านี้รวมกันทั้งหมดมันได้ศูนย์เนี่ย นะฮะ นะจะทำให้ระบบนั้นเกิดสองเหตุการณ์ครับถ้าซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วนะฮะจะได้อะไรครับ อ่า จะได้สองตัวครับหนึ่งก็คือความเร็วตัวนี้จะเท่ากับศูนย์ครับหรือความเร็วตัวนี้จะคงที่ครับอ่าป๋าเขียนตามภาษาฟิสิกส์นะฮะ V ก็คืออ่าความเร็วนะฮะต้องใส่หมวกนะฮะถึงเป็นความเร็วถ้า V ไม่ใส่หมวกเรียกว่าอัตราเร็วนะครับก็คือพูดง่ายๆครับ ถ้าซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้ว V ต้องเท่ากับศูนย์หรือ V ต้องเท่ากับคงที่นั่นก็แปลว่าอะไรถ้าพูดภาษาคนง่ายๆนะครับเขาบอกว่าถ้าระบบใดก็ตามแต่ไม่มีแรงลัพธ์มากระทำกับมันระบบจะรักษาสภาพเดิมของการเคลื่อนที่เอาไว้ครับ อ่าระบบจะรักษาสภาพเดิมของการเคลื่อนที่เอาไว้นั่นก็หมายความว่าถ้ามันเคยหยุดนิ่งนะฮะถ้า V มันเป็นศูนย์มันก็จะหยุดนิ่งต่อไปถ้ามันความเร็วคงที่มันก็จะความเร็วคงที่ต่อไปครับนะฮะแล้วคำว่าคงที่ในที่นี้นะฮะต้องคงที่ทั้งขนาดและทิศทางนะฮะป๋าเน้นตรงใส่หมวกคือความเร็วนะเพราะฉะนั้นกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะพูดว่าอ่าจะอะไรครับกฎข้อหนึ่งจะรักษานะครับอ่าจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมเอาไว้ครับ สภาพการเคลื่อนที่ เดิม เอาไว้นะฮะอ่าจำไว้เธอหยุดนิ่งก็จะหยุดนิ่งต่อไป นะฮะถ้าเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ต่อไป เราเรียกกฎข้อที่หนึ่งอันนี้ว่ากฎแห่งสมดุลก็ได้นะฮะอ่ากฎแห่งสมดุลนะฮะ อ่า กฎแห่งสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งก็ได้ นะกฎข้อนี้จะไปเรียนอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งในเรื่องของสมดุลนะนี่คือกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนิวตันค้นพบเลยนะฮะวัตถุใดก็ตามระบบใดก็ตามถ้าซิกมา F กระทำต่อมันเป็นศูนย์แล้วเนี่ยนะฮะ มันเคยหยุดนิ่งมันก็จะหยุดนิ่งของมันต่อไปถ้ามันเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ต่อไปเขาเรียกว่ากฎแห่งความเฉื่อย นะฮะและตัวที่เอาไว้บ่งบอกความเฉื่อยว่าจะมีค่ามากหรือน้อยคือมวลนะฮะคือมวลนี่คือกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะฮะโอเคกฎข้อสองของนิวตันครับ กฎข้อสองของนิวตันซึ่งเป็นกฎที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะก็เรียนกันอย่างละเอียดเลย นะฮะเขาบอกว่าอะไรครับว่าถ้า ถ้าซิกมา F เหล่านี้ไม่เท่ากับศูนย์ล่ะ เออถ้าซิกมา F มารวมกันแล้วมันเป็นศูนย์มันเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าซิกมา F เหล่านี้มารวมกันมันไม่เป็นศูนย์ล่ะ นิวตันค้นพบเลยว่า ระบบใดก็ตามหรือมวลใดก็ตามแต่ถ้ามีแรงลัพธ์มากระทำระบบนั้นต้องมีความเร่งทันทีครับก็คือถ้าซิกมา F ไม่เท่ากับศูนย์แล้วครับ ซิกมา F ตัวนี้ต้องเท่ากับ เอ็ม เอ ครับนี่นี่คือ ถ้าป๋าพูดแบบเพราะๆนะ นี่คือหนึ่งในโคตรสูตรอีก สูตรหนึ่งครับ แล้วแปลกนะหนูโคตรสูตรเนี่ย มันจะมีสามตัวแปรทั้งนั้นเลย นะฮะอย่างในอย่างในกลศาสตร์เนี่ยซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ยถือว่าเป็นโคตรสูตรเลย คือโคตรสูตรนี่คือสูตรที่ง่ายๆ simple ธรรมดานี่แหละแต่แก้ไขโจทย์แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้เป็นทุกรูปแบบ หรืออย่างไฟฟ้าเนี่ยก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ โวลต์เท่ากับกระแสคูณความต้านทาน นะครับอย่างในเรื่องคลื่นเนี่ย V เท่ากับ F lambda อย่างเงี้ยโอ้โหสมการการเคลื่อนที่ของคลื่นทุกชนิดเห็นไหมฮะสมการที่เจ๋งๆส่วนใหญ่จะสามตัวแปรทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะข้อนี้บอกเลยครับว่าถ้าซิกมา F ไม่เท่ากับศูนย์แล้วซิกมา F ต้องเท่ากับ เอ็ม เอ เสมอนะฮะ ก็คือแปลว่าอะไรทุกครั้งที่มีแรงกระทำต่อวัตถุหรือระบบใดก็ตาม วัตถุนั้นต้องมีความเร่ง ต้องมีความเร่งทันทีนะฮะแต่ไอความเร่งตัวนี้นะฮะและจำไว้เลยนะฮะไอเจ้าทิศของซิกมา F เนี่ย ต้องทิศเดียวกับ ลายมือปากก็ไม่ค่อยสวยนะ ทิศเดียวกับความเร่งเสมอนะฮะอ่า ซิกมา F ตัวนี้ต้องทิศเดียวกับความเร่งเสมอครับ นะฮะเป็นตัวนี้โอเคแต่ F ตัวเนี้ย ทำให้เกิด A A ตัวเนี้ยมันจะมีชื่อสองชื่อนะครับหนูเอ๋ย อ่านะฮะถ้า A ตัวเนี้ยเป็นบวก เขาจะเรียกมันว่าความเร่งครับ อ่าความเร่ง A เป็นบวกก็คือยิ่งวิ่งยิ่งเร็วแต่ถ้า A ตัวนี้มันเป็นลบเขาจะเรียกมันว่าความหน่วงครับ นี่โอเค นะครับเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญสุดของกฎข้อสองคือเราต้องหาซิกมา F ตัวนี้ให้ได้ตราบใดที่มีแรงกระทำต่อวัตถุ เราก็จับมันรวมกันซะแล้วถ้าแรงเหล่านี้รวมกันแล้วมันไม่เป็นศูนย์เมื่อไหร่นะฮะแรงตัวนี้ต้องทำให้มวลมีความเร่งเสมอ จำไว้เลยซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นี่คือกฎข้อสองของนิวตันนะครับซึ่ง เขาเอากฎข้อนี้มาเป็นบทบทหนึ่งเลยนะฮะมาเป็นบทบทหนึ่งเลยโอเคนะฮะ เอ๊นิวตันเจออะไรอีก นะฮะนิวตันเจออะไรอีกนะครับอ่ะ นิวตันเจอตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ข้อแรงตัวที่สามกฎข้อที่สามครับอ่านิวตันค้นพบว่าเฮ้ย เวลาแอปเปิลหล่นใส่หัวเราเนี่ย เราเจ็บเว้ย แอปเปิลตกใส่หัวเราเราเจ็บ เอ๊ะหยิบแอปเปิลออกมาด้วยแรงแค้นเฮ้ยแอปเปิลก็ช้ำเว้ยเฮ้ย เอ๊ะนั่นแปลว่าอะไรครับเออแอปเปิลไม่เพียงส่งแรงกระทำต่อหัวเรา แต่หัวเราก็ไปส่งแรงกระทำกับแอปเปิลเหมือนกันไม่งั้นแอปเปิลจะช้ำได้ไงถูกป่ะเออเป็นไปได้นะฮะ นิวตันกลับไปถึงตบเมียโพ เมียเจ็บไหมเจ็บเมียเจ็บที่แก้มแต่ในขณะเดียวกันมือนิวตันก็เจ็บเพราะแก้มก็ไม่ยอมตีมือนิวตันกลับนิวตันค้นพบเลยว่าเฮ้ยแรงทุกแรงมันมีแรงคู่กันอยู่นี่หว่า นะเขาเรียกแรงที่ส่งไปกระทำเนี่ยว่าแรง action แต่ในขณะที่มีแรงไปกระทำกับวัตถุเป็น action action เนี่ยกระทำกับวัตถุอีกก้อนหนึ่งไอ้ก้อนนั้นน่ะก็จะส่งแรงกลับมาเหมือนกันเป็นแรงคู่กันของไอ้ตัวนี้เขาเรียกมันว่า reaction นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนิวตันก็ค้นพบกฎที่สามว่าถ้าอ่า ถ้ามี F action ก็ต้องมี F reaction ครับเสมอเลย action เท่ากับ reaction ครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีแรงกระทำย่อมต้องมีแรง ปฏิกิริยากลับมาครับมีแรงกิริยาก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะครับแล้วจริงๆแล้วพูดชื่อง่ายมากนะหนูจำไว้เลยนะฮะ action กับ reaction น่ะพูดชื่อสลับกัน มือตบโต๊ะ action คือมือตบโต๊ะ reaction คือโต๊ะตบมือเข้าใจเปล่าอ่าแค่นั้นเองแรงน้ำหนักน้ำหนักคือแรงที่โลกดูดเรา reaction ต้องเป็นแรงที่เราดูดโลกพูดชื่อสลับกันเฉยๆ A ทำ B reaction ต้องเป็น B ทำ A A ทำ C reaction ต้องเป็น C ทำ A เข้าใจป่ะกลับกันนะฮะและนิวตันก็ยังค้นพบอีกครับว่าไอ้เจ้า F action กับ F reaction เนี่ยนะครับมันจะมีคุณสมบัติอยู่ห้าข้อครับนี่มันจะมีคุณสมบัติอยู่ห้าข้อเลยนะฮะหนึ่งจำไว้เลยนะครับมีขนาดเท่ากันครับอ่าขนาดเท่ากันแอปเปิลหล่นใส่หัวฉันด้วยแรงกระแทกห้านิวตัน reaction คือหัวไปกระแทกแอปเปิลก็ต้องเป็นห้านิวตันเข้าใจป่ะหนึ่งขนาดเท่ากันสองทิศตรงข้ามครับอ่าทิศต้องตรงข้ามกันเพราะอะไรแอปเปิลหล่นใส่หัว action ทิศคือมากระทำต่อหัวแต่ reaction คือหัวไปกระทำแอปเปิลทิศมันต้องชี้ขึ้นถูกไหมทิศตรงข้ามเกิดพร้อมกันครับเกิดพร้อมกันและสี่นะฮะไม่ใช่ว่าเธอตบโต๊ะไปอีกสักพักโต๊ะจะเด้งกลับไม่ต้องเกิดพร้อมกันและเกิดบนมวลคนละก้อน A ทำ B reaction คือ B ทำ A เห็นป่ะ A ไปกระทำกับ B action เกิดขึ้นที่ B B กระทำต่อ A reaction เกิดขึ้นที่ A Apple หล่นใส่หัว action เกิดที่หัวแต่หัวไม่ยอม reaction กลับไปกระแทก Apple reaction เกิดบน Apple เกิดบนมวลคนละก้อนครับจำไว้เกิดพร้อมกันนะฮะแล้วก็เกิดบนมวลคนละก้อนครับโอเคนะฮะและอันสุดท้ายครับเป็นอันที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ระวังหักล้างกันไม่ได้ครับอ่าหักล้างกันไม่ได้ครับแรงที่จะหักล้างกันได้คือต้องเกิดบนมวลก้อนเดียวกันไง A ทำ B ห้านิวตัน C ก็ทำ B สามนิวตันห้ากับสามเนี่ยต้องเอามารวมกันได้เพราะทำกับ B ทั้งคู่เช่นสมมตินะฮะอ่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บตัวนี้ก้อน A แล้วมีแรง F อย่างเงี้ยเห็นป่ะมี เอฟ หนึ่ง ตรงนี้คือห้าแล้วมี เอฟ สอง ตรงเนี้ยคือสองอ่า F F โทษ เอฟ สอง เนี่ยตรงเนี้ยคือสามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ครับแล้วหักล้างกันได้ A อย่างนี้หักล้างกันได้เพราะว่ามันเกิดบนมวลก้อนเดียวกันแต่ในขณะที่สมมติเป็นมวลสองก้อนแบบนี้ A กับ B ชนกันนี่คือ A นี่คือ B A ทำ B คือตัวนี้ครับคือ F B ทำ A ตัวนี้ก็คือ F เหมือนกันอย่างเงี้ยหักล้างกันได้ไหมอันนี้สามนิวตันอันนี้สามนิวตันได้ไหมไม่ได้เพราะมันเกิดบนมวลคนละก้อนนะเพราะนั้น action กับ reaction จะมีคุณสมบัติอยู่ทั้งหมดก็คือห้าข้อนะครับโอเคนี่คือกฎนิวตันทั้งหมดสามข้อ จากวันที่นิวตันก็เป็นเรื่องเล่านะฮะขำๆไม่รู้จริงหรือเปล่านั่งใต้ต้นแอปเปิลแอปเปิลหล่นใส่หัวละหัวนิวตันนิวตันก็เอามาคิดออกมาเป็นกฎแบบนี้เลย นะฮะเป็นเรา <laughs> แอปเปิลหล่นใส่หัวคงหยิบกินซะให้มันหมดเรื่องนะฮะโอเคเก่งมากนะฮะนิวตันจนได้รับขนานนามเป็นท่านเซอร์ไอแซคนิวตันเลยเจ้าพ่อแห่งฟิสิกส์หรือกลศาสตร์นั่นเองนะครับมีทั้งหมดอยู่สามข้อนะครับนี่คือกฎนิวตันนะครับ